สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก เพื่อนๆที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณสถาป้ายหยุดรถไฟวุฒากาศนะครับ เป็นป้ายหยุดรถไฟ ในสายวงเวียนใหญ่สมะวงเวียนใหญ่ มหาชัยนะครับ ที่ก่อสร้างเพิ่มเติมมาทีหลังนะครับ ก็ยังไม่เปิดใช้บริการนะครับ ที่หยุดรถไฟวุฒากาศตรงนี้นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับ บี ที เอส ได้นะครับ สายสีเขียวสถานีวุฒากาศนะครับ ก็เดินไปย้อนไปทางนี้นะครับ ก็ไม่ไกลมากนะครับ ผมก็มีคลิปสำหรับ รีวิวการเดินทางมา มาฝากแล้วนะครับ ก็ไปรับชมกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินสำรวจกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ พื้นเป็นเป็นเป็นที่หยุดรถไฟนะครับ ก็มีไฟส่องสว่างนะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเสานะครับ ชานชาลาก็เป็นปูเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นอิฐหรือเปล่าเป็นปูน ก็ แข็งแรงอยู่นะครับ ก็ไม่รู้จะมีรถไฟมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ งานส่วนใหญ่ก็เสร็จแล้วนะครับ ติดไฟติดไฟส่องสว่างก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นที่หยุดรถไฟนะครับ ไม่ใช่เป็นสถานีนะครับ เพราะก่อนหน้านี้คือตรงนี้คือจะไม่มีนะครับ ถ้า นั่งรถไฟ นั่งรถไฟฟ้ามาสายสีเขียวก็ต้องมาลงที่สถานีวงเวียนใหญ่ก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อไปต่อรถไฟที่สถานีวงเวียนใหญ่ก็ค่อนข้างไกลนะครับ เวลาเดิน แต่ทำตรงที่หยุดไฟตรงนี้มาก็ดีนะครับ ก็เดินไม่ไกลแป๊บเดียวเองครับ ร่นระยะเวลาก็ถือว่าดีครับ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ช่วยผลักดันให้เกิดขึ้นมานะครับ ขอบคุณหน่วยงานทุกท่านเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละครับ แต่เราเดินเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ เสียงอู้ๆหน่อยนะครับ พอดีผมใส่แมสนะครับ ขอต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับ ก็เดินดูพื้นดูอะไรนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีให้อยู่หลังเส้นสีขาวนะครับ ความปลอดภัย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายอ่าประเพณีของรถไฟนะครับ วุฒากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นชุมชน อันนี้เหมือนจะรื้อนะฮะ หลายบ้านเลย ก็เป็นสายวงเวียนใหญ่มหาชัยนะครับ นี่มองย้อนกลับไปครับ นี่ฮะ ภาพรวมของที่หยุดรถไฟวุฒากาศนะครับก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ รอเปิดใช้อย่างเป็นทางการ แค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวเราไปเดินดู อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกชานชาลาหนึ่งนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็ มาอยู่อีกด้านหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็มองย้อนกลับไปนะครับ ก็เราเราเดิน อีกชานชาลาฝั่งนี้นะครับดู ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็พื้นก็แข็งแรงดีนะครับไม่โยกไม่เยกนะครับ ก็ถือว่าโอเคอ่ามีสะดุดนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ ไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วย อันนี้ก็เป็นภูมิทัศน์นะครับ ภูมิทัศน์ที่เขา อ่าที่ทางกรุงเทพมหานครทำก็ถือว่าสวยงามดีนะครับภูมิทัศน์ปลูกดอกไม้ปลูกอะไรนะครับ ปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับเพราะว่าก่อนนี้คือ ขยะนะครับค่อนข้างเยอะ นี้ก็ มีการปรับภูมิทัศน์ก็ถือว่าสวยดีนะครับ เนี่ยครับปรับภูมิทัศน์ นี่มองย้อนกลับไปนะครับก็เป็นชุมชนริมทางรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัยนะครับ ก็มีคอนโดอยู่แท่งหนึ่งนะครับ นี่ก็คอนโดอพาร์ตเมนต์นะครับ นี่ก็ เอ่อ ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับก็ น่าปรับปรุงให้ดีกว่านี้นะครับก็ นะครับตามสภาพนะครับ ก็เป็นหนองมึงนะครับ นี้ก็เป็น โดยรอบนะครับด้านบนนี้ก็ปรับภูมิทัศน์ปรับอะไรได้เยอะแล้วนะครับ ครับ มีการปลูก ดอกดาวเรืองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมีการปลูกต้นไม้ปลูกอะไรนะครับ มองย้อนกลับไปนะครับ ก็รอดูว่าจะมีรถไฟมาเปล่านะครับ มีปลาหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจ ไม่น่าจะมีนะครับ นี่ครับ วุฒากาศที่หยุดรถไฟนะครับ นี่ก็บริเวณโดยรอบนะครับ ด้านบนก็เป็น อ่า อะไรอะทางด่วนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ตรงนี้ นะครับ ภาพรวมโดยรอบนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมยังไงผมก็ เอามาฝากกันนะครับความคืบหน้าที่ถ่ายเดือนกรกฎาคม ปีหกสามนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ